ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม tap dig my museum กันอีกเช่นเคยเลยนะครับ กลับมาแล้วในรอบหลายเดือนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคนดูเขาจะลืมผมกันไปหมดหรือยังนะ สำหรับคราวนี้ก็จะเป็นสรุปอัปเดตเวอร์ชัน 1.6 ของเกม tap dig my museum นั่นเองนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมมันเนี่ย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค งั้นเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ ฟอสซิลใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามาก็จะมีอยู่ด้วยกัน 12 แบบนั่นเองนะครับ ก็จะแบ่งเป็นระดับสีเขียว 1 แบบ ระดับ copper 4 แบบ ระดับเงิน 3 แบบ ระดับทอง 3 แบบนะครับ แล้วก็ระดับแพลทินัมอีก 1 แบบนั่นเอง คือตอนนี้ผมก็ไปขุดมาเหลืออีกแค่ 3 ตัวก็จะครบหมดทุกแบบของตอนนี้แล้วนะครับ ก็เอาจริงๆผมก็อยากค่อยๆขุดไปทีละนิดทีละนิดนั่นแหละค่อยๆเล่นไปนะครับ แต่กลัวว่าแบบ ถ้า ช้าแล้วเนี่ยเดี๋ยวกลัวว่าจะไม่มีคนดูนะครับ ก็เลยรีบเล่นเนี่ยจะเสร็จแล้วแค่วันเดียวเอง ก็ประมาณนี้แหละเนาะ สำหรับห้องใหม่แล้วก็ฐานตั้งใหม่นะครับ ก็จะถูกเพิ่มเติมเข้ามาในส่วนของชั้นที่ 4 นั่นเอง ก็จะเป็น 2 ห้องด้านนี้นะครับ ค่าปลดล็อกห้องทั้งหมดเนี่ยผมก็เสียไปประมาณ ขอดูโพยแป๊บหนึ่งนะครับ ทั้งหมดนี้ผมใช้เงินปลดล็อกไปประมาณ 1,553,000 เหรียญนะครับผมคำนวณมาแล้วเนาะ สำหรับใครที่เล่นก็เตรียมตังค์ไว้ให้พร้อมนะครับ คือกระเป๋าตังค์ฟีบเลยนั่นเองนะ เลเวลอัปเกรดของพิพิธภัณฑ์และก็ stamina ในการใช้ขุดนะครับ ก็จะถูกเพิ่มเข้ามาอีก 5 เลเวล แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ในการขุดนะครับ จากเลเวล 24 ก็ขยายเป็น max level 28 นะครับ ได้เวลาเสียตังค์กันอีกแล้ว ถ้าเราขุดฟอสซิลให้ได้ครบ 200% แล้วฐานตั้งก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเลย สำหรับตัวทางด้านซ้ายนี้ก็จะขุดไว้ 102% นะครับ ส่วนตัวด้านนี้ก็จะเป็น 200% นั้น 200% เนี่ยฐานตั้งจะดูสว่างมากกว่านะครับ คือผมอ่านอัปเดตตอนแรกก็คิดว่ามันจะเปลี่ยนหน้าตา ให้มันเท่กว่านี้ไปเลยนะครับ แต่ว่าก็ผิดคาดนะครับ เพิ่มแค่ไฟให้มันสว่างขึ้นแค่นั้นเอง ในสมุดบันทึกรวมฟอสซิลนะครับ ก็จะมีการอัปเดตเพิ่มในส่วนของช่วงเวลาทางธรณีวิทยาของฟอสซิลแต่ละตัวไว้นั่นเองนะครับ ผมจะยกตัวอย่างของ Velociraptor นะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ในมหายุคมีโซโซอิกนะครับ ของยุคครีเทเชียสนั่นเอง ก็จะเขียนไว้บนมุมซ้ายบนนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมหายุคพาลีโอโซอิกนั่นเองนะครับสำหรับ ammonoidea เนาะ ในส่วนของ Setting Game ก็จะมีการเพิ่มการตั้งค่า Vibration เข้ามานะครับ สามารถเลือกเปิดปิดก็ได้ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะส่งผลให้เกิดการสั่นของมือถือของเรานั่นเองนะครับ เวลาเราขุดเจอฟอสซิลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะเพิ่มการสั่นเข้ามานั่นเองนะครับ แค่นี้แหละ สำหรับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆอย่างอื่นภายในเกมนะครับ ก็จะเป็น ในส่วนของคลังนะครับ ด้านล่างชื่อของฟอสซิลเนี่ยเขาก็จะเพิ่มขอบแถบเข้ามานะครับ จะได้ดูง่ายขึ้นเนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของอัปเดตในวันนี้เนาะ ถ้าเกิดตด <laughs> ไม่ใช่ตด ตกหล่นตรงไหนไปก็ขออภัยกันด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์เตือนกันได้นะ สำหรับคราวนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเข้ามามากเป็นพิเศษเหมือนเวอร์ชั่นก่อนๆนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ